ฉันสี่สิบแล้ว
ฉันก็สี่สิบแล้ว
หนูด้วย เย้
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ใครๆก็อยาก สี่สิบ เพราะซื้อสินค้าครบ สี่สิบ บาทที่ 7-Eleven รับสิทธิ์แลกซื้อสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ โอวัลตินแก้วกลางปกติ สิบแปด บาท แลกซื้อ เก้า บาท เป๊ปซี่ มิรินดาแคนปกติ สิบสี่ บาท แลกซื้อ สิบ บาท และอีกกว่าร้อยรายการถึง ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ฉันสี่สิบแล้ว
ฉันก็สี่สิบแล้ว
หนูด้วย เย้
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ใครๆก็อยาก สี่สิบ เพราะซื้อสินค้าครบ สี่สิบ บาทที่ 7-Eleven รับสิทธิ์แลกซื้อสุดคุ้ม หนึ่ง สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟแก้วใหญ่ทุกรสชาติปกติ สิบเจ็ด บาท เหลือแค่ เก้า บาท คนอร์คัพโจ๊ก สอง ถ้วยปกติ สามสิบสอง บาท แลกซื้อ ยี่สิบ บาท และอีกกว่าร้อยรายการถึง ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ก็แวะมา 7-Eleven